สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆชาวเรียวทุกคนเนาะวันนี้ยายกบมีเรื่องมานำเสนอจ้า อ่าบอันชาวเลี้ยวมือใหม่ทั้งหลายพี่น้องจ๋าอย่าเข้าใจผิดเด้อการที่ดูไลฟ์สดเพื่อนๆไลฟ์สดจีคิดว่าเจ้าของอัน ได้อันยอดหน้าที่ยอดชั่วโมงตามไปด้วยบ่แม่นเด้อจ้าพี่น้อง คนไหน อยากได้ยอด หน้าที่ยอดชั่วโมงก็ต้องไล่เองเด้อจ้าเราเป็นคนดูก็แค่ เข้าไปดูเพื่อนๆทักทายให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะเปิดการมองเห็นเป็นแค่เปิดการเปิดมอง เปิดการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะยายกบก็อยากให้ พี่น้องมือใหม่ บางที่ฟังข่าวฟังอะไรมากก็แบบ ผิดๆก็มีเนาะจ้าบางคนเพิ่นก็บ่ค่อยได้มีเวลาดูคลิปดูอะไร คนไหนที่รู้ก็ ดูก็ออกมาบอกมาเตือนกันเนาะพี่น้องเนาะอยากได้ชั่วโมงอยากได้หน้าที่ในการไลฟ์สดพี่น้องจ๋าก็ต้องไล่เองเด้ออย่าเข้าใจผิดๆยายกบก็มีสาระมาแนะนำอันไหนที่รู้พ่อรู้ก็มาบอกต่อเด้อพี่น้องเนาะอันไหนเป็นสาระก็นำไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องเนาะจ้าสวัสดีจ้า